แวะมากินไอศครีมแถวนี้หน่อยดีกว่านะ
พี่เอกอยากกินไอติมช็อกโกแลตอ่ะ
ไอติมช็อกโกแลตงั้นเหรอ
ฉันอยากได้ไอติมรสปลาทูมีป่ะ
อืมรสปลาทูไม่มีแต่แบบว่าพี่ฝนอยากจะกินไอศครีมรสชาตินี้มากกว่า
เดี๋ยวก่อนไหนบอกไม่มีปลาทูทำไมมีหางเป็นนางเงือกด้วยอ่ะ
ก็นี่ไงรสชาติใหม่เป็นสีสายรุ้งแถมมีโคนเป็นรูปนางเงือกด้วย
เออแปลกดีเหมือนกันนะพี่เอกทำมั่งดีกว่า
น่ารักใช่ไหมล่ะ
อ่าแล้วของฉันน่ะ
ฮะของนายเหรอปุ๊กปิ๊ก
ของฉันเอารสอะไรดีนะ
เฮ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มีควันอะไรออกมางั้นเหรอ
พี่เอกไปโดนปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้นี่ไงมีรสชาติของไอศครีมเปลี่ยนไป
อ๋อปุ่มตรงนี้ที่พี่เอกไปโดนทำให้ไอติมเปลี่ยนไปนี่เอง
โอ้น่ารักจังเลยแถมรสชาติก็อร่อยมากด้วย
ไม่งั้นไม่มีปลาทูฉันไปกินอย่างอื่นแทนก็ได้
นายจะกินอะไรงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
งั้นเดี๋ยวแวะซื้อปลาทูกับข้าวให้ฉันสักกระสอบหนึ่งด้วยนะ
หาได้เลยแล้วก็โบกับจอร์จถ้าอยากกินอะไรบอกพี่ฝนได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปซื้อข้างหลังสวนสาธารณะตรงนี้น่ะนะ
บูบูบูบ
ฮะอะเดะตรงนี้เขาทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ
ู ฮะพ่อครับนั่นไงพี่คนนั้นนะที่เล่นเป็นเจ้าหญิงอะผมจำได้
จริงด้วยนะคะคุณแม่คนนี้ไงที่เป็นเจ้าหญิงนางเงือกอะผมสีแดงสวยจังเลย
โอ้โหคนนี้เหรอลูกโอ้น่ารักจังเลยนะ
ฮะแย่แล้ว ลืมไปซะสนิทเลยนะเนี่ย
ลืมอะไรพี่ฝน
เขาบอกว่าให้พวกเรามาแสดงละครที่นี่นะ
แล้วพี่ฝนจะแสดงเป็นอะไรอ่ะ
ก็เขาบอกมาไงว่าให้เป็นเจ้าหญิงนางเงือกหนึ่งวัน
ฮะนางเงือกเนี่ยนะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปแต่งตัวกันก่อน
อ้าวแล้วไอติมเนี่ย
เก็บใส่กระเป๋าไปก่อนก็แล้วกัน
ไอติมเนี่ยเก็บใส่กระเป๋า
<laughs> ขอแปลงร่างก่อนดีกว่าเจ้าหญิงนางเงือกจะต้องใส่ชุดแบบไหนกันนะ
เจ้าหญิงนางเงือกก็ต้องใส่ชุดเป็นเงือกอะดิ
ชุดเป็นเงือกเงือเหรอ
มีไหมนะชุดเป็นเงือกอะ
อ๋อนี่ไงได้แล้วเป็นกางเกงสีเขียวคล้ายๆกับนางเงือกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาหางนางเงือกที่อยู่ในน้ำกันดีกว่านะ
ฮะเราจะต้องไปหาหางนางเงือกกันเหรอ
ถูกต้องแล้วพี่เอกก็เป็นเจ้าชายไปดีไหมนะ
ให้พี่เอกเป็นเจ้าชายเหรอ
ฮะโอ้โหเท่เหมือนกันนะเนี่ย
เออผมทรงไหนดีนะเจ้าชายนะ
เร็วๆหน่อยสิตอนนี้พวกเขาอยากจะดูละครของพวกเราแย่แล้วล่ะนะ
ได้เลยได้เลยนี่กำลังเปลี่ยนอยู่แป๊บหนึ่ง
พี่ขาพี่ขาหนูอยากดูแสดงละครเรื่องนางเงือกน้อยแย่แล้วล่ะค่ะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวพี่ขอเป็นเจ้าชายหน่อยนะ
อ๋อพี่เอกจะเป็นเจ้าชายออกมาแบบไหนกันนะ
นี่นี่นี่ชุดจะต้องประมาณนี้นะเจ้าชายเจ้าชาย
อ๋อเจ้าชายจะต้องอยู่บนเรือหรือเปล่า
เจ้าชายก็ต้องอยู่บนเรือชุดต้องรัดกุมนิดนึง
เอามาแล้วเรียบร้อย
โอ้โหดูนั่นสิลูกเขามากันแล้วนะฮะ
อ๋อพี่คะสู้ๆนะคะแสดงเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายให้หนูดูด้วยนะคะ
ได้เลยครับตอนนี้ขอขึ้นไปอยู่บนเรือก่อนนะ
เอาล่ะนับหนึ่งสองสาม action
บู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 
ขอกินก่อนก็แล้วกัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วกินได้เสร็จเลย โอ้ยเย็นขึ้นหัวอืม
เอาล่ะโอ้นั่นเจ้าชายนี่นา
ใช่แล้วล่ะครับ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงนางเงือกอาศัยอยู่ในน้ำ
ปลา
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 เดี๋ยวก่อนนะนั่นนั่นกบนี่นา
เออ วันนี้ฉันจะออกไปล่องเรือให้สบายใจสักหน่อยนะ
โอ้เจ้าชายกบงั้นเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่เจ้าชายกบ ฉันจะออกไปล่องเรือ
อบอบ อบอบนี่ไงเจ้าชายกบจริงๆด้วยพวกเรา
เจ้าชายครับ เจ้าชายว่ายน้ำไม่เป็น เจ้าชายอย่าพายเรือออกไปนะครับ
เฮ้ยอะไร
โอ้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 
เดี๋ยวก่อนนั่นมีคนกำลังจมน้ำ
ช่วยด้วยครับ เจ้าชายจมน้ำ
เจ้าชายกบขยับไปหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูไปช่วยคนก่อน
กบ กบ
แย่แล้ว
ช่วยด้วย แย่แล้วแย่แล้ว เจ้าโบ้ รู้สึกว่าเจ้าชายจะตกลงไปในน้ำแล้วนะ
พวกเราจะต้องรีบลงไปช่วยแล้วเข้า
โอ้ ใครช่วยฉันขึ้นมากันเนี่ย
โอ้ในที่สุดฉันก็ช่วยเธอขึ้นมาได้แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้จมน้ำเฉยๆไม่เป็นไรมากเลยครับ อืม อืมค่ะ
อ๋อตามบทจะต้องสลบไปไม่ใช่เหรอ
เอาต้องสลบแล้วครับ
ใช่แล้วใช่แล้วฮะ
นี่เกิดอะไรขึ้นนะเจ้าชาย เจ้าชาย
อ๋อแย่แล้วมีคนมาเจ้าหญิงอย่างนางเงือกอย่างเราจะต้องรีบกระโดดลงน้ำก่อนนี้ไป
บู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  นั่นอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ทำยังไงดีคือว่าตอนนี้ฉันอยากจะกลายเป็นคนแล้วฉันไม่อยากเป็นนางเงือกแล้วล่ะค่ะ
แล้วนางเงือกก็ลงไปพบกับอสุรกายใต้ทะเล
<laughs> ฉันคือเออร์ซูล่า <laughs> มีเรื่องอะไรให้ช่วยเหรอจ๊ะแม่หนูน้อย
แมวน้ำ แมวน้ำ
คือว่าหนูอยากจะกลายเป็นคนแล้วล่ะค่ะไม่อยากจะเป็นนางเงือกแล้ว
นางเงือกน้อยได้ทำสัญญากับอสุรกายใต้ทะเลเพื่อขอกลายเป็นมนุษย์
ถ้าเธออยากจะเป็นมนุษย์แล้วก็ได้เลยจ้าเพียงอย่างเดียวที่ฉันอยากจะขอเธอก็คือ <laughs> เสียงอันไพเราะของเธอ
ในที่สุดเสียงของเจ้าหญิงเงือกก็หายไป อ๋อ นั่นใครกันน่ะว่ายน้ำขึ้นมาน่ะฮะ
ฉันเองอะค่ะ
เอาไหนบอกไม่มีเสียง
เดี๋ยวถ้าไม่มีเสียงจะคุยคนเดียวไม่รู้เรื่องนะคะ
ใช่แล้วล่ะ จะคุยคนเดียวไม่รู้เรื่อง แค่เสียงที่ไพเราะเฉยๆ อันนี้เสียงที่ไม่ค่อยไพเราะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนี่เราอยู่ในละครนะชมฉันมั่งก็ได้
เอ้า เดี๋ยวละครไม่สมจริง อ๋อ
เอาแย่แล้วทำไงดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะพาเธอมาอยู่ที่นี่แล้วกันนะ เป็นการตอบแทนที่ช่วยชีวิตฉัน อันนี้หวี
อ๋ออันนี้คือหวีดีดา
ใช่แล้ว นี่คือหวีดีดาเราไว้หวีผมนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอหวีดีดาก่อนก็แล้วกันนะคะ
ฉันว่าเดี๋ยวคนดูจะเข้าใจผิดนะ เอาไปหวีผมกันจริงๆนะ
เอาก็นี่ไงอันนี้คือหวีดีดาน่ะ
อ่า นี่ก็จะเป็นรูปของเจ้าหญิงนะครับ
ฮะ มีรูปของฉันอยู่ในนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
โอ้เหมือนกันจังเลยดูนี่สิเป็นเจ้าหญิงนางเงือกที่มีผมสีแดงนี่คือพี่ฝนชัดๆเหรอ
แต่ว่าจะทำยังไงกันดีล่ะเพราะว่าเธอยังไม่มีหางนางเงือก
ฮะไม่มีหางนางเงือกก็เมื่อกี้เพิ่งทำสัญญากับแม่มดที่อยู่ในทะเลไปบอกว่าแลกเปลี่ยนกับเสียงสวยๆแล้วก็หางนะคะ
งั้นก็ไม่เป็นไรนะงั้นเดี๋ยวฉันจะหาอุปกรณ์ใต้ทะเลไปแต่งห้องให้แล้วกัน
ฮะหาอุปกรณ์ใต้ทะเลไปแต่งห้องทดแทนหางที่หายไปงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วเพราะว่าฉันคือเจ้าชายผู้แสนใจดี
โอ้เจ้าชายผู้แสนใจดีจริงๆด้วยเรามาทำอะไรกันที่นี่งั้นเหรอ
เรากำลังมาหาเสื้อผ้าสวยๆให้เธอใส่
โอ้ชุดนี้สวยจังเลย
นี่ฉันว่าพี่เอกพูดธรรมดาก็ได้นะเจ้าชายไม่ต้องเสียงหล่อตลอดเวลาก็ได้
เดี๋ยวก่อนที่นี่คือเพื่อนปลานี่นา
ใช่แล้วและนั่นคือเซบาสเตียน
ปลาเซบาสเตียน
ถึงจะหน้าตาไม่เหมือนเซบาสเตียนเซบาสเตียนมันปูนี่นา <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราใช้ไปก่อนแล้วกันนะ
ฟลาวเดอร์นี่คือฟลาวเดอร์
ฟลาวเดอร์อยู่คนละเรื่องเปล่า
ฟลาวเดอร์คือเรื่องนี้แหละ
อ๋อฟลาวเดอร์ไม่เหลืองเหมือนฟลาวเดอร์ตัวนั้นนะสิ
อ่าใช่แล้วเซบาสเตียนเป็นปูเราจะออกตามหาคุณปูได้หรือเปล่านะ
ถ้าออกตามหาเซบาสเตียนได้ก็ให้เซบาสเตียนเข้ามาอยู่ด้วยแล้วกันนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าพี่ฝนจะมองเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นสีแดงๆอ๋อนั่นไงเจอเซบาสเตียนแล้ว
นั่นน่ะเหรออ๋อ นั่นปูอลาสก้าอบหรือเปล่านะ
นี่คุณปลาวาฬ
เดี๋ยวก่อนนะครับเจ้าปลาวาฬไปทำไมล่ะ
เอาก็ปลาวาฬอยู่ในน้ำทะเลเฮ้ยนี่ไงเซบาสเตียนเจอแล้ว
แล้วนี่ใครอะครับเซบาสเตียน
อันนี้อันนี้คือเพื่อนเซบาสเตียน
เอาเพนกวินไปด้วยเหรอ
นี่ฉลาม
นั่นฉลามใช่ไหม
ใช่แล้วนี่คือฉลามหลังจากนั้นนะเจ้าหญิงเจ้าชายก็ได้ออกตามหาอุปกรณ์เกี่ยวกับท้องทะเลจนได้กลับมาจัดตู้เสื้อผ้าให้สวยงาม
มันเกี่ยวกันใช่ไหมครับเนี่ย
น่ารักจังเลย
เอาละนะตอนนี้เราก็จะจัดชุดกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนี้
มีปราสาทด้วยนะ
ฉันว่าจัดให้เสร็จเร็วๆเข้าเถอะ
อ๋อวันนี้พวกเราออกตามหาอุปกรณ์เกี่ยวกับใต้ท้องทะเลมาได้เยอะแยะแถมมีชุดเจ้าหญิงแอเรียลแสนสวยด้วยนะเนี่ย
ที่สำคัญนะมีกรอบรูปของพี่ฝนอยู่ด้วยนะทุกคน
อ่าใช่เลยมีกรอบรูปของพี่ฝนได้ยังไงกันนะ
น่างงชะมัดเลยหรือว่าจริงๆแล้วพี่ฝนจะเป็นเจ้าหญิงกันนะ
ฮะความจริงแล้วพี่ฝนคือเจ้าหญิงฝน
จริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนรีบจัดเสื้อผ้าแล้วก็ไปแสดงละครกันต่อดีกว่านะ
เอาละหลังจากที่เราจัดเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปที่โรงละครด้วยนะทุกคนนะ
ถูกต้องเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดสวยๆก่อนก็แล้วกันวันนี้เจ้าหญิงนางเงือกของเราได้ใส่หางแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขกับเจ้าชายแสนใจดี
นี่เลยนะครับนี่ผมขอมอบรางวัลเป็นไข่มุกสวยงาม
โอ้ ไข่มุกอันนี้มาจากใต้ท้องทะเล ถูกใจมากเลยค่ะ
แล้วทั้งสองคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขจบแล้วตบมือสิรออะไรทุกคน
อะตบมือตบมือตบมือ
อย่างนี้เลยเหรอปุ๊กปิ๊ก